ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข
โอเค
ว่างเปล่า
ฉะนั้นสภาวะความสงบอันนั้นก็คือ นิพพาน
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะจริงๆถูกต้องค่ะ
โอเคนะคะ เราเอาแบบกระชับกระชับก็คือนิพพาน ฉะนั้นคุณชื่ออะไรคะโทษที
ดิฉันชื่อปราณีค่ะ
คุณปราณีตกลงคุณปราณีรู้แล้วใช่ไหมว่า
ค่ะ
สภาวะความสงบเนี่ยวิมุตติสุขก็คือนิพพาน โอเคนะ
ใช่ค่ะ
ไม่สงสัยแล้วนะ
ค่ะ ไม่สงสัยค่ะ
ไม่สงสัยแล้วนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะโอเค ฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวดิฉันจะคุณรู้ละ คุณก็เป็นผู้หนึ่งที่เรียกว่าโชคดีที่เรียกว่าได้อ่านพระไตรปิฎกด้วยนะคะ เรียนรู้อภิธรรมด้วยอะไรต่ออะไร แล้วมาถึงบัดนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคุณมีสภาวะอยู่ แต่คุณไม่รู้ว่าสภาวะที่สงบนั้นเขาเรียกนิพพาน
ถูกต้องค่ะ
แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าเขาเรียกนิพพาน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะ จบตรงนี้นะ แต่สำหรับท่านอื่นที่ไม่เคยนะคะ อ่านพระไตรปิฎกนะคะคำถามเนี่ยก็คืออย่างนี้ว่า คุณคิดหรือไม่ว่า เดี๋ยวนะ เอาอย่างนี้ คุณคิดว่าคนที่อ่านพระไตรปิฎกนะคะ ไม่ว่าจะกี่เที่ยวก็ตามเนี่ย โดยที่ไม่ได้ปฏิบัติ นะคะ โดยที่ไม่ได้ปฏิบัติ หรืออาจจะปฏิบัติเนี่ย แต่เหมือนกับคุณปราณีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ ที่อยู่กับความสงบ แต่ว่าไม่มีปัญญาหัวหอกเนี่ย ส่วนนั้นเนี่ยจากครูบาอาจารย์ที่รู้จริง คุณคิดว่าเขาจะรู้ไหม คุณคิดว่าเขาจะรู้สภาวะว่าความสงบนั้นน่ะที่จริงคือนิพพานเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่
อันนี้คนอ่านเขาก็พูดเอง
ใช่ค่ะ
นะคะ
เรามีหน้าที่อ่านอย่างเดียว
คนอ่านเนี่ยเขาพูดเอง นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าถูกอะไรนะคะ ไม่ควรใช้คำว่าข่มขู่อะแต่คุณรู้สึก intimidated แปลว่าอะไรภาษาไทย
อะไรนะ
ถูกกีดกั้น
intimidated แปลว่าคนโหยนี่เขาอภิธรรมมาเขาปริยัติมาโหยเยอะแยะฉันไม่เคยอ่านเลยฉันรู้สึกนะโอ้โห
ด้อยค่า ด้อยค่า
ด้อยค่า ด้อยค่า เหมือนกับใช่เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยด้อยค่ามากเลยนะที่ฉันไม่รู้อะไร
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อาจารย์ขอค้านตรงนี้นิดนึงขอแย้งนิดเดียวค่ะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยการที่จะได้เจอแล้วก็อ่านและเรียนรู้พวกนี้นะคะแต่ละคนที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดจาก บุญเพกตะบุญญาตาแต่ละคนสั่งสมมาไม่เหมือนกันดิฉันไม่ได้ดูถูกใครทั้งนั้นเพียงแต่ดิฉันเองได้ทำอะไรดิฉันก็พูดความจริง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณปราณีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้จุดนี้นะคะ ดิฉันเนี่ยเพียงต้องการบอกว่า
ไม่ได้ด้อยค่า
อย่าไปคิดว่าคนที่อ่านพระไตรปิฎกจบ เขาจะรู้ว่านิพพานคืออะไร
ไม่รู้ไม่รู้
แค่นี้เอง เข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ อย่าไปคิดเช่นนั้น แล้วก็อย่าไปคิดว่าโหยเขารู้มาก ฉันด้อยค่าเหลือเกิน ฉันไม่รู้เรื่องอะไรแต่เลย ไม่ใช่นะคะ
จะดูถูกตัวเอง
ทั้งหมดเหล่านี้นี่นะคะ ถึงแม้คุณจะไม่ได้อ่านหนังสือธรรมะอะไรต่ออะไรเนี่ยมากมายไม่รู้ข้อธรรมไม่รู้อะไรต่ออะไร แต่ปัจจัยสำคัญที่สุดเนี่ยคุณจะต้องเจอครูบาอาจารย์ที่เขาสามารถอธิบายให้เราเข้าใจเนี่ยได้ ถึงเรื่องการปฏิบัติพระเจ้าท่านพูดเช่นนี้ว่ามหาสติปัฏฐานสูตรคือทางสายเอกสายตรงที่จะพาเราไปนิพพาน เราเอาแค่นี้พอเราเอาคำเนี่ยพวกนี้เนี่ยพอค่ะไม่จำเป็นจะต้องรู้เยอะเลยคุณ ไม่จำเป็นนะคะ เนี่ยแค่พวกนี้เนี่ยสามประโยคนี้เนี่ยก็เพียงพอแต่หมายความว่าคุณจะต้องเจอครูบาอาจารย์ที่สามารถอธิบายคำบาลีเหล่านี้เนี่ยให้คุณเข้าใจได้หนึ่งก่อนแล้วก็พาคุณเข้าสู่ภาคปฏิบัติ พาคุณเข้าสู่ภาคปฏิบัติแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะพอปฏิบัติเนี่ยถึงจุดที่คุณเนี่ยเข้าสู่ความนิ่งแล้วสามารถที่จะให้ปัญญาหัวหอกกับคุณน่ะ ให้ปัญญาหัวหอกกับคุณให้รู้ว่าสภาวะเนี่ยสงบอย่างเงี้ยที่ทุกคนเนี่ยเข้าถึง นะคะแล้วก็ย้ำขีดเส้นใต้กากบาทเนี่ยจุด full stop ให้เลยว่านี่นะเขาเรียกนิพพาน ตรงนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยดิฉันยังจำได้เลยนะคะตอนนั้นเนี่ยที่เจอหลวงพ่อเทียนดิฉันเนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยล่ะที่หลวงพ่อเทียนเนี่ยเพิ่งลงมาจากนะคะจังหวัดเลยแล้วก็มา ท่านยังพูดภาษากลางไม่ได้เลยแต่พอเนี่ยมาได้วัดสนามในแล้วท่านเริ่มสอนอะไรต่ออะไรท่านจะสอนอย่างมากนะคะ15นาที20นาที 15-20นาทีช่วงต้นๆนะช่วงต้นๆพูดเนี่ย15-20นาทีแล้วก็บอกให้เราเนี่ยไปนั่ง ไปเดินจงกรมอะไรต่ออะไรพวกนี้เพียงแต่ว่าหลวงพ่อเทียนเนี่ยพิเศษในแง่ที่ว่าท่านสามารถเนี่ยทำเรื่องสติปัฏฐานเนี่ยให้เป็นรูปธรรม ใครได้เรียนรู้เรื่องของหลวงพ่อเทียนคะ16หรือ18ท่าใช่ไหม
14 จังหวะ
14 ท่า
14จังหวะ
14จังหวะ14ตรงนี้แหละค่ะซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องใหม่ละเพราะก่อนหน้านั้นเอาโยมนั่งลงเอานะขัดสมาธิจัดท่าให้ดีนะดูลมหายใจหลังตรงๆเลยนะแล้วก็ดูไปลมหายใจไม่มีการอธิบายว่าอะไรดูอะไร ไม่มีการอธิบายแล้วมันนามทั้งคู่อ่ะธาตุรู้ตรงนี้ก็เป็นนามลมหายใจมันก็จับอะไรต่ออะไรไม่ค่อยชัดเจนหรอกนะคะบางที่ก็พุทโธพุทโธอะไรก็ว่าไปแต่หลวงพ่อเทียนเนี่ยฉีกออกมาในแง่ที่ว่า คือถึงแม้ท่านไม่ได้บอกนะคะ ท่านไม่ได้บอกเรื่องแยกประธานออกจากกรรมนะคะแต่ว่าการที่ท่านให้สร้างจังหวะตรงนี้ จังหวะมันอยู่ตรงนี้ จังหวะเนี่ยใช่ไหมอยู่ตรงนี้นะคะ คุณจำเป็นจะต้องเอาตาใจเนี่ยมาดูแยกประธานออกจากกรรม ว่าแยกคือท่านไม่ได้อธิบายนะคะ เรื่องพวกนี้ต้องเป็นปัญญาชนจึงจะอธิบายเป็นเหตุเป็นผลได้เข้าใจไหมแต่หลวงพ่อไม่ได้อธิบายแต่การที่เราสร้างจังหวะตรงนี้เนี่ยเท่ากับเป็นการแยกประธานออกจากกรรมที่ชัดเจนค่อนข้างชัดเจน ฉะนั้นถ้ามีการอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยคุณจะถึงบางอ้อเร็วมากฉะนั้นการเคลื่อนจังหวะเนี่ยของหลวงพ่อเทียนเนี่ยจะสามารถลดประชากรของเจอรี่เนี่ยได้เร็วขึ้น ลดประชากรของเจอรี่ได้เร็วขึ้นทำให้เราเห็นช่องว่างของใจเนี่ยได้ชัดเจนแล้วก็เร็วขึ้น แต่ว่ามาติดอีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือตรงนี้ว่า ไม่มีการ confirm นะคะไม่มีการ confirm เนี่ยให้เรารู้ว่าสภาวะนี้เขาเรียกนิพพาน เข้าใจไหมแล้วตอนนี้หลวงพ่อเทียนท่านก็ไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยมันเป็น gen อะไรอะ gen 1 2 3 gen ของสาวกแล้วอะเข้าใจไหม แล้วเรื่องพวกนี้นะคะเริ่มเพี้ยน การเคลื่อนจังหวะพวกนี้นะคะเป็นเพียงวิธีการไม่ใช่เป้าหมาย
กุศโลบาย
เป็นเพียงวิธีการค่ะเป็นเพียงวิธีการก็ได้นโยบายก็ได้เป็นเพียงกลก็ได้นะคะเขาเรียกอะไรนะคะจะเรียกว่ากลลวงมันก็ไม่ใช่ลวงอ่ะมันเป็นเพียงวิธีการเป็นเรือที่จะพาเราไปฝั่งเรือที่จะพาเราไปฝั่งพอเรือนี้ถึงฝั่งแล้วคุณก็ต้องก้าวขึ้นฝั่งทิ้งเรือไป ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนจังหวะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริกรรมพุทโธพุทโธยุบหนอพองหนออะไรต่ออะไรพวกนี้หรือตบตบตีตีทุบทุบลูบลูบนะคะของดิฉันหรือการสแกนอะไรต่ออะไรเนี่ยของเหมือนกับของท่านอะไรท่านอะไร ของท่านโกเอนก้านะคะคุณต้องรู้นะคะพวกนี้เป็นเพียงวิธีการเป็นเพียงเรือที่จะพาเราไปสู่ฝั่ง ฝั่งคืออะไรคะ ฝั่งคือนิพพานเข้าใจไหม แต่พอครูบาอาจารย์ไม่มาขีดเส้นใต้กากบาทให้เรารู้ว่าช่องว่างของใจตรงนี้คือนิพพานแล้วแล้วก็ รุ่นต่อมานะคะสาวกเนี่ยรุ่นต่อมานะคะ ก็เลยไปเอาวิธีการมาเป็นเป้าหมาย มาเอาเรือเป็นเป้าหมาย พอคุณเนี่ยนั่งอยู่ในเรือเรือคุณก็ต้องพายแบบเพื่อที่จะไปฝั่งคุณต้องมี direction ค่ะคุณต้องปักหมุด ปักหมุดของเราเนี่ยเรามาปักหมุดที่ตรงนี้ปักหมุดที่นิพพาน เราต้องปักหมุดที่นิพพานฉะนั้นให้คุณเนี่ยตบตบตีตีทุบทุบลูบลูบอะไรต่ออะไรพวกนี้เพื่อที่จะพายเรือนี้ไปที่นิพพาน พอถึงนิพพานแล้วคุณต้องจบ คุณต้องหยุดพายเรือคุณต้องทิ้งเรือไป แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เมื่อครูบาอาจารย์ไม่ได้ปักหมุดให้เราเพราะไม่มีใครกล้าใช้คำว่านิพพาน แม้กระทั่งพระอาจารย์มั่นก็ยังเปลี่ยนคำว่านิพพานน่ะนะมาตั้งชื่อใหม่ช่องว่างนี้มาตั้งชื่อใหม่เรียกว่าถีติภูตัง แทนคำว่านิพพาน พอถีติภูตังทีนี้เราก็เออเลย ก็คิดว่าอ๋อสงสัยอีกอันนึงมั้ง นิพพานอยู่ตรงนี้ถีติภูตังอยู่ตรงนี้ ซึ่งไม่ใช่ ตรงนี้คือปัญหาใหญ่มากของเรื่องของวิปัสสนาจารย์ในเมืองไทย วิปัสสนาจารย์ในเมืองใจที่รู้จริงนะคะมีเยอะเลยแต่ การอธิบายให้ชัดเจนเป็นเรื่องยาก การอธิบายอย่างเป็นเหตุเป็นผลให้ชัดเจนนะคะอย่างเป็นวิทยาศาสตร์อันนี้เป็นความสามารถของปัญญาชนคุณ เป็นความสามารถของปัญญาชนหลวงพ่อเทียนเนี่ย ไม่รู้จบป.4 หรือเปล่านะคะแต่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาคือถึงแม้การศึกษาของท่านเนี่ยไม่สูงซึ่งครูบาอาจารย์ทางอีสานนะการศึกษาไม่ได้สูง ไม่รู้มีใครจบปริญญาไหมที่เรารู้ๆอ่ะ ไม่มีนะ คะส่วนมากก็คือจบการศึกษาเนี่ยพื้นฐานแต่ท่านเหล่านี้เนี่ยสามารถชี้ทางให้เราไปนิพพานได้ เพียงแต่ว่าการอธิบายเนี่ย ไม่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้เข้าใจไหมนะคะแล้วปัญหา ที่มันพ่วงต่อมาเนี่ยก็คือว่า ลูกศิษย์เนี่ยในเจเนอเรชันต่อมาตรงนี้เนี่ยเมื่อตัวเองไม่รู้เพราะครูบาอาจารย์ไม่ได้ปักหมุดตรงนี้ให้ นะคะหรือว่าปักหมุดแต่ไปใช้คำใหม่ใช้คำว่าจิตว่างบ้างจิตพุทธะบ้างนะคะทีติภูตังบ้างอย่างอื่นบ้างอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะเลยทำให้คุณคิดว่าอ๋อสิ่งต่างๆเหล่านี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ใช่นิพพานแต่ที่จริงเป็นเรื่องเดียวกันหมด ฉะนั้นพอตรงนี้เนี่ยเรื่องนิพพานเนี่ยไม่ชัดเจนนะคะลูกศิษย์ในรุ่นต่อๆมาเนี่ยก็เลยไปเอาอะไรมาเป็นเป้าหมายเอาวิธีการมาเอาเรือเป็นเป้าหมาย เพราะส่วนนี้ชัดเจนเนี่ยเรื่องการเคลื่อนจังหวะเรื่องสแกนเรื่องบริกรรมเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนี้ชัดเจนอ่ะสแกนอะไรต่ออะไรพวกนี้ ฉะนั้นเจเนอเรชันเนี่ยรุ่นต่อมาของลูกศิษย์นะคะที่สอนกันเนี่ย ไปเอาเรือมาเป็นเป้าหมายฉะนั้นสิ่งที่เราทำนะคะก็คือเนี่ยพายเรือไปเรื่อยพายเรือไปเรื่อยแล้วก็วนไปเวียนมาอยู่ในหนองน้ำน่ะนะคะอยู่ในหนองน้ำอย่างนี้ดิฉันได้คุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะที่ไปเข้าคอร์สของหลวงพ่อเทียนนี่แหละแต่ว่าคนสอนจะเป็นแม่ชีหรือเป็น ที่ไหนก็ไม่รู้ล่ะ ตื่น ตี 3 ตี 3หรือตี 4อ่ะ แล้วกว่าจะได้เข้านอนอีกที3 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ แล้วในขณะที่ทำนะคะในช่วงเนี่ยตั้งแต่เขาบอกว่าแม้สวดมนต์ก็ยังต้องทำอย่างนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรจะต้องทำอย่างนี้เนี่ยตลอดเลยพอทำอย่างนี้เสร็จนะอ่ะพอเสร็จเบื่อตรงนี้อ่ะไปเดินจงกรม เดินเสร็จจงกรมเสร็จก็ต้องมานั่งต่ออย่างเงี้ยนะคะเขาบอกลูกศิษย์ก็โอ้ยอาจารย์หนูเหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยถึงขนาดจะอาเจียน แล้วก็ วิทยากรที่นั่นน่ะซึ่งเป็นแม่ชีหรือเปล่าจำไม่ได้แม่ชีหรือพระไม่แน่ใจนะคะเขาบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ นะคะ ดิฉันแค่ฟังแค่นั้นน่ะรู้แล้วว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วคุณเพี้ยนแล้ว แล้วจะไปหาหลวงพ่อเทียนที่ไหนอะท่านไปแล้วอะ แล้วใครจะ confirm ให้ นี่แหละคือตัวอย่างที่ดีมากเลยที่จะบอกว่าลูกศิษย์เนี่ยรุ่นต่อๆมาไปเอาวิธีการมาเป็นเป้าหมาย ไปเอาเรือเนี่ยมาพายเพราะว่าส่วนนี้คือส่วนที่ทำให้มันเป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นรูปธรรมแล้วมันชัดเจนเข้าใจไหมนะคะเรื่องสแกนเนี่ยก็เหมือนกันสแกนหัวจดเท้าอะไรแต่อะไรซึ่งดิฉันก็เคยเล่าเคยบอกนะคะดิฉันก็เคยไปเข้าคอร์สแล้วก็ไปถามอาจารย์ที่เขาเรียกอาจารย์ที่นู่นนะคะบอกว่าเอ๊ะ พอนั่งแล้วเนี่ยนิ่งเนี่ยนะจะเรียกว่าไปสอบภูมิเขาก็ได้นะยอมรับนะคะก็คือว่านั่งแล้วเนี่ยสงบแล้วอ่ะควรต้องทำไงต่อคะ อาจารย์ที่นั่นก็บอกว่าอ้าวคุณก็ต้องสแกนต่อสิ
อืม
ดิฉันก็เลยถามแบบกระชับไม่ให้หลุดเลยก็คือว่าโอเค อันนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยหมายความว่าถ้าเรานั่ง2 ชั่วโมงเต็มอ่ะ เราต้องสแกน2 ชั่วโมงเต็มเลยใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่สิ ก็อย่างนี้แหละคือการปฏิบัติไม่อย่างนั้นคุณก็ถ้าคุณไม่สแกนคุณก็ไม่ปฏิบัติสิแค่นั้นน่ะดิฉันรู้เลยว่าไม่ใช่แล้ว
รู้แล้วว่าไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่แล้วผิดแล้ว เข้าใจไหม
มีอำนาจ
คุณนั้นไม่ต้องนั่งถึง2 ชั่วโมงหรอก คุณแค่เนี่ยนั่งไม่กี่เดี๋ยวคุณก็เข้าถึงตรงนี้แล้วอ่ะคุณก็ถึงเป้าหมายแล้วอ่ะแต่เพราะครูบาอาจารย์ใหญ่อ่ะไปแล้ว แล้วก็เหลือเนี่ยรุ่นต่อมาพวกนี้เข้าใจไหมซึ่งไม่รู้ตรงนี้ เขาก็เลยไปจับเอาส่วนที่เป็นวิธีการที่เป็นรูปธรรม มาเป็นเป้าหมาย
อืม
เขาจึงมีอะไรสอนไงใครมาสอนวิธีการสอนวิธีการก็คือพายเรือไปเรื่อย พายเรืออยู่ในหนองอ่ะแต่ไม่รู้จะไปไหนไง แต่อย่างน้อยเขารู้ว่ากำลังพายเรือไง
อืม
แต่จะให้ไปไหนเขาไม่รู้ นี่คือปัญหาใหญ่มากในสังคมไทยนะ นี่คือปัญหาใหญ่ เนี่ยปัญหาใหญ่อันนึงก็คือว่า ครูบาอาจารย์ไม่รู้คนที่สอนน่ะ ไม่สามารถปักหมุดเรื่องนี้ให้ นะคะแล้วตัวเองก็ไม่รู้ก็เลยเอาวิธีการเอาเรือมาเป็นเป้าหมายแต่ฝั่งอยู่ไหนไม่รู้ direction อยู่ไหนไม่รู้เรื่องเลยนะคะแต่ก็พายไปเรื่อยมันเหมือนกับว่ากำลังทำอะไรไงก็เลยพายเรืออยู่ในหนองน้ำอ่ะไม่รู้จะไปไหนนะคะนี่คือสาเหตุที่ว่าหลายคนนะคะในที่นี้นะคะที่คุณช้อปปิ้งหาครูบาอาจารย์เนี่ยมานาน20 30 ปี10 20 30 ปีเนี่ยเอ๊ะทำไมฉันก็ยังทุกข์ฉันทำมาตั้ง20กว่าปีแล้ว ทำไมฉันก็ยังเป็นอย่างนี้ฉันยังโกรธปี๊ดปี๊ดปี๊ดฉันยังอยากได้นู่นได้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน นี่แหละ คุณน่ะพายเรือในหนองน้ำมา20-30 ปีอ่ะ โดยที่ไม่มีใครนะบอกคุณว่าเอาฝั่งถึงฝั่งแล้วนะ แล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นนามธรรมทั้งสิ้นเลย ถ้าครูบาอาจารย์นะไม่ชัดเจนเนี่ยนะคุณก็เนี่ยพายไปแล้วคุณจะสามารถพายไปเรื่อยจนกระทั่งคุณตาย เข้าใจไหมพอตายไปแล้วคุณยังเอาความไม่รู้ไปอีกแล้วคุณก็มุดกลับมามาพายต่อ นี่คือสาเหตุที่คุณมุดกลับมาเพราะคุณเนี่ยยังเอาความไม่รู้เนี่ยติดตัวไป เข้าใจไหมคะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ดิฉันจำเป็นต้องพูดคุณ นะคะมันอาจจะไปกระทบครูบาอาจารย์อะไรของคุณแต่ว่าเรากำลังพูดตามเนื้อผ้า เรากำลังพูดตามข้อเท็จจริง นะคะเพราะว่าดิฉันไม่ต้องการที่จะให้คุณเนี่ยนะคะเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคืออะไรคุณอะหลงทางหน้าประตูนิพพานคุณไม่ได้หลงทางไกลเลย คุณไม่ได้หลงทางไกลเลยแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็สามารถที่จะเนี่ยอยู่กับอานาปานสติอยู่กับความสงบเนี่ยตั้งแต่อายุ10 ขวบแล้ว มันทำได้มันเห็นตรงนี้แต่การตรัสรู้ของท่านเนี่ย เป็นการตรัสรู้ที่เกิดปัญญาให้รู้ว่าสภาวะวิมุตติสุขตรงนี้แหละคือที่สุดของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สุดของพรมแดนเนี่ย the final frontier ก็คือว่าเป็นพรมแดนสุดท้ายแล้วของจักรวาลนี้ของทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีสภาวะไหนนะคะที่สามารถไปเหนือกว่าสภาวะนี้ได้อีกแล้วไม่มีคุณไม่ต้องหามันไม่มี ฉะนั้นตรงนี้แหละคือเป้าหมายสูงสุดเลย เป้าหมายสูงสุดเนี่ยของทุกอย่างตรงนี้คือธาตุรู้อมตะคือบ้านเดิมแท้ของคุณ ฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยกลับบ้านเดิมแท้เนี่ยตรงนี้เนี่ยได้ คุณจบเรื่อง คุณหมดแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วคุณเข้าใจไหมเหมือนกับว่าคุณกำลังแบกเป้นะคะแบกเป้แบกเต็นท์หนักแสนหนักนะปีนปีนปีนภูกระดึงปีนปีนปีนขึ้นไปแล้วโอ้ยตรงนี้สวยจริงๆเลยโอ้ยดูสิพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกสวยจริงๆดูต้นไม้ใบยาวโหสวยอย่างเงี้ยเอ๊ะแต่ภูกระดึงอยู่ไหนเนาะไหนภูกระดึงอยู่ไหนเนาะคุณยังหาภูกระดึงไม่เจอโอ้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ฉันต้องหาภูกระดึงให้เจอเพราะเขาบอกว่าภูกระดึงสวยนะคะแล้วคุณจะไปถามใครอ่ะนอกจากคนท้องถิ่นของภูกระดึง อ๋อลุงอยู่แถวนี้ใช่ไหม ลุงเป็นคนท้องถิ่นแถวนี้ใช่ไหมใช่ใช่ทำไมเหรอ ผมมาจากกรุงเทพเนี่ยแบกเป้แบกเต็นท์เนี่ยเขาบอกให้มาหาภูกระดึงนะแล้วผมก็เนี่ยปีนขึ้นมาเนี่ยตั้ง10 กว่าชั่วโมงแล้วลุงภูกระดึงอยู่ไหนอ่ะ คุณลุงก็บอกว่าอ้าวคุณถึงภูกระดึงแล้วนี่ไงตรงนี้เขาเรียกภูกระดึง อ้าวเหรอ ถึงว่าโหมันสวยอย่างนี้แล้วทำไมไม่เอาป้ายมาติดล่ะโอ้ป้ายเคยติดแล้วคนก็ลื้อทิ้งไปนะเอาต้อนรับสู่ภูกระดึงอ่ะรู้แหละพอคุณรู้ว่านี่คือภูกระดึงโอ้ยทีนี้ฉันพักได้แล้วคุณเอาเป้ลงเอาเป้ลงเอาเต็นท์ออกมาทีนี้กางเต็นท์กางเต็นท์นะชิลๆเลี่ยงเลี่ยงเฉยๆโอ้ยดูละดูละนะดูพระอาทิตย์ขึ้นคุณจะได้ enjoy ภูกระดึงเข้าใจไหม คุณจะได้เนี่ยมีเวลาที่จะดื่มด่ำกับภูกระดึง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ฝึกวิปัสสนามา10 20 30 ปี แล้วก็หลงทางอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่หลงทางอยู่หน้าประตูพระนิพพานน่ะนะคะอยากจะไปหานิพพานนะคะแต่ว่าหาไม่เจอสักทีเพราะว่า ภูกระดึงยังเอาป้ายมาติดได้แต่นิพพานเนี่ยมีไหมคะว่าโอ้ยคุณถึงตรงนี้แล้ว welcome to นิพพานมีไหมต้อนรับสู่เมืองนิพพานมีไหมในหัวของคุณมันจะดิ้งขึ้นมาเอ้ยต้อนรับสู่นิพพานนะ welcome to นิพพานอ่ะมีไหม ไม่มี ไม่มี ปัจจัยเดียวอะที่คุณจะรู้ได้ก็คือว่าต้องหาคนท้องถิ่น ของภูกระดึงอะ ของภูกระดึงทางธรรมที่จะมาขีดเส้นใต้กากบาทให้คุณว่านี่แหละภูกระดึงแล้วนี่แหละนิพพานแล้วพอคุณรู้แค่นั้นน่ะว่านี่คือนิพพานแล้วโอ้ยเอาเป้ลงเอาเต็นท์ออกมากลางแล้วก็ enjoy กับพระนิพพาน enjoy ดื่มด่ำกับผัสสะบริสุทธิ์แล้วค่อยว่ากันผัสสะบริสุทธิ์เข้าใจไหม เพราะไม่อย่างนั้นนะคุณจะพักไม่ได้เลยอ่ะ คุณจะพักไม่ได้เลยคุณจะเอาเต็นท์ลงไม่ได้เลยแล้วคุณก็หามา 20-30 ปีแล้ว แล้วถ้าคุณยังไม่รู้ตรงนี้คุณตายไปคุณก็ยังเอาอวิชชากลับไปแล้วคุณก็มุดกลับมา ชาติแล้วชาติเล่า เพื่อที่จะมาหาใครสักคนหนึ่งที่จะบอกคุณว่าคุณถึงนิพพานแล้ว เข้าใจนะคะฉะนั้น สิ่งที่เราทำวันนี้ นะคะจะเป็นสิ่งที่เนี่ยนะพลิกชีวิตของคุณเนี่ยจากหลังตีนเป็นหน้ามือละ เข้าใจไหมก่อนหน้านี้เนี่ยคุณยังสับสนคุณยังไอ้นู่นไอ้นี่ฉันอ่านเยอะเหลือเกินฉันรู้ข้อธรรมโน้นนี้อะไรแต่อะไรพูดกันได้เป็นฉาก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 พูดกันได้เป็นวันวันวันแต่กลับไปบ้านเจอเจอรี่ตัวใหญ่ๆคุณก็ยังปี๊ดอยู่ คุณก็ยังปี๊ดอยู่ไหนๆเอาอ่านมาเยอะๆแล้วทำไมยังเป็นอย่างเงี้ย นะคุณก็ยังสับสนอยู่ข้างในฉะนั้นเรื่องการอ่านเยอะมันไม่ใช่เป็นตัวปัจจัยสำคัญอ่านนั้นดีประเทืองปัญญาแต่ไม่ใช่เป็น แต่เป็นจินตามยปัญญาเข้าใจไหม สิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการภาวนามยปัญญา นะคะคุณต้องมานั่งภาวนาคือการปฏิบัติเอาสติมาปักที่ฐานเนี่ยคือการปฏิบัติเพื่อให้คุณเนี่ยเห็นวิมุตติสุขจริงๆฉะนั้นสภาวะนี้คือของจริงความจริงที่เกิดกับคุณจริงๆข้างใน ความรู้จริงๆเหล่านี้จะไม่หายไปและเทียบไม่ได้เลยกับความรู้ที่เป็นตัวหนังสือ เทียบกันไม่ได้เลย อันนั้นแค่ตัวหนังสือทั้งหมดเป็นฉลากเท่านั้นคุณเนี่ยแค่นี้เป็นฉลากเท่านั้นแต่ของจริงอยู่ข้างใน ของจริงเนี่ยอยู่ข้างในที่คุณจะต้องลงทุนทำให้มันเกิดขึ้นเองโดยการปฏิบัติของตัวเองเท่านั้นไม่มีทางอื่นที่จะทำได้เข้าใจไหมตรงนี้เรื่องสำคัญนะคะที่คุณจะต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยไม่ได้อ่านอะไรต่ออะไรคุณไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะคุณเน้นเรื่องการปฏิบัติเนี่ยอย่างเดียวแล้วก็เอาความรู้ตรงนี้เอาความรู้ตรงนี้พอคุณจุ่มกับตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นความรู้จริงๆของคุณละนะคะแล้วใครเนี่ยจะมาบอกอะไรคุณนะคะว่าโอ้ยไอ้ที่เธอเจออะไรมันไม่จริงหรอกจะไปเป็นนิพพานได้ยังไงนิพพานยากจะตายเห็นไหมผู้เจ้ายังต้อง20อสงไขยแสนมหากัปกว่าจะได้แหมแล้วเธอเกิดมาชาตินี้เธอจะได้นิพพานแล้วเหรอเพ้อเจ้อไปแล้วเห็นไหมฉันบอกเธอแล้วอย่าไปหาผู้หญิงคนนั้นน่ะเห็นไหมแค่ไปหาผู้หญิงคนนั้นคนเดียวเนี่ยกลับมาพูดไม่รู้เรื่องละเพี้ยนหมดละ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะถ้าคุณล้มนะคะแสดงว่าคุณน่ะถ้าคุณล้มแสดงว่าคุณไม่ได้ฟังดิฉันเลยไม่ใช่ไม่ได้ฟังคือไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติเพราะว่าถ้าคุณอยู่กับตรงนี้จริงคุณเห็นกับของตัวเองจริงๆอ่ะปัจจัตตังนะคะคุณจะไม่ล้ม ใครจะพูดอะไรก็ตามใครจะด่า Supawan Green ยังไงก็ตามคุณต้องไม่ล้ม เพราะความรู้ตรงนี้คุณเอานิพพานเป็นที่พึ่งซึ่งดีที่สุดเจ๋งที่สุดสุดยอดที่สุดซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้เจ้าย้ำให้คุณเนี่ยพึ่งตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถ คุณจะไปพึ่งใคร คุณจะไปพึ่งตัวหนังสือเหรอคุณจะไปพึ่งคนอื่นเหรอ คุณไม่ต้องมาพึ่งดิฉันด้วยดิฉันสอนเสร็จดิฉันกลับอังกฤษ ไม่ยุ่งเลย ตัวใครตัวมันคุณเจอรี่คุณก็เจอรี่ของคุณน่ะคุณก็ต้องเอาเจอรี่ออกของคุณเองคุณจะไปให้ใครทำให้ไม่มีทางเข้าใจไหม นะคะ วันนี้ต้องเอวังค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะไล่ละ ไป เดี๋ยว
ศาสนาพุทธนี่จะเสื่อมอีก 5,000 ปีค่ะอาจารย์
5,000 ปีนะคะ
<laughs> เพราะครูบาอาจารย์ไม่กล้าฟันธง
โอเค โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาแผ่เมตตานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแผ่เมต